พี่ขอกระเป๋าได้ไหมพี่ขอกระเป๋าได้ไหมพี่ขอกระเป๋าได้ไหมเอามาเอากระเป๋ามาเฮ้ยไอ้น้องอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องโอ้ยไม่เอาก็ได้ไว้
ฮัลโหล
ทำไมเธอต้องลบรูปเราทุกทีที่ทะเลาะกันด้วย
อืม
พี่ไม่ชอบเลยอ่ะเธอชอบประกาศให้ชาวบ้านเขารู้เหรอว่าเรามีปัญหากัน ซันเดย์ ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ปีใหม่นี้ใกล้จะครบรอบที่เราสองคนคบกัน ฮัลโหลพี่อยู่ไหนอะ วันนี้พี่ไม่โทรหาหนูเลยนะ
อ๋อพี่ลืมบอกไปเหรอว่ามีนัดกับเพื่อนมีอะไรหรือเปล่า
ต้องมีอะไรด้วยเหรอถึงจะโทรหาแฟนได้อะ
อย่าชวนทะเลาะดิพี่แค่ถามเองนะ
หนูไม่ได้ชวนทะเลาะแต่เราไม่เจอกันเป็นเดือนๆแล้วนะพี่ไม่รู้แหละยังไงวันนี้พี่ต้องมาหาหนูก่อนเที่ยงคืน ถึงแล้วโทรหาหนูด้วยแค่นี้แหละ นี่มันเที่ยงคืนกว่าแล้วนะอยู่ไหน สนุกไหมคะ ท่าทางจะสนุกมากจนลืมบอกหนูเลยว่าจะกลับกี่โมง
คือพี่ไม่ได้เข้าบ้านเลย พี่เลยไม่ได้บอก
หรือว่าอยู่กับใครแล้วไม่กล้าตอบไลน์หนู หมวกหนูอ่ะพี่เอาไปให้ใครใส่คะ
เพื่อนพี่
เพื่อน เพื่อนต้องกอดกันขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่คือจะไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยถูกปะ ซันเดย์อย่างงี่เง่าได้ไหม
งี่เง่าใช่หนูงี่เง่าแล้วมาคบกับหนูทำไมล่ะ
นี่อะไรของซันเดย์เนี่ยฮะ
วันนั้นหนูไม่น่าเอากระเป๋าไปฟาดหน้าพี่เลย ไม่งั้นก็คงไม่ต้องมานั่งเสียใจแบบนี้ พี่ไม่รู้หรอกว่าหนูนอนร้องไห้มากี่คืนแล้วเพราะว่าพี่ไม่สนใจอ่ะ วันวันไลน์มาแค่คำสองคำอ่านก็ไม่ตอบไก่แค่บอกหนูอ่ะว่าพี่ทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนมันยากมากเลยเหรอ ที่เมื่อก่อนพี่ยังทักมาได้เลยอ่ะพี่ยังชวนหนูคุยนั่นนี่นู่นพี่ยังคอยดูแลหนูพี่ยังคอยรับส่ง แต่นี่ไม่มีเลยอ่ะไม่มี
ก็เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้ไง เอาแต่พูดเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆเราจะกดดันกันไปทำไมอ่ะนี่คือต่อไปเนี้ยอยากให้พี่พาไปทุกที่เลยถูกไหม ทุกๆ5 นาทีให้พี่ไลน์บอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครทำอะไรอยู่ถูกไหม เอาไหมเธอถึงจะพอใจอ่ะ
พี่แทนคนที่ทำให้หนูหัวเราะได้ตลอดเวลาเขาอยู่ไหน หรือว่าเขาตายไปแล้ว
นั่นสิ พี่แทน คนที่ทำให้เธอหัวเราะ ตอนนี้ คงทำได้แค่เธอร้องไห้ พี่ขอโทษแล้วกันนะ
ขอโทษเราคิดว่าทุกอย่างมันจะจบเหรอ
ถ้างั้นพี่ว่าพอเหอะวะพี่เหนื่อยอะ ที่ต้องมานั่งอธิบายเลยซ้ำๆเรื่องเดิม
เราไม่น่ามาคบกันเลยอะ ถ้าเรายังเป็นแค่พี่น้องกัน ป่านนี้เราอาจจะยังสนิทกันอยู่
ใช่
งั้นเราอย่าเจอกันอีกเลย
พี่ขอกระเป๋าได้ไหมพี่ขอกระเป๋าได้ไหมพี่ขอกระเป๋าได้ไหมเอามาเอากระเป๋ามาเฮ้ยไอ้น้องอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องโอ้ยไม่เอาก็ได้ไว้
ลืมเขาสักที